หึ สุดไหม
สุดสุดมาก
แล้วทำไมมันไม่มีอะไรให้ดูเลยวะ
เดี๋ยวให้
กูกด E เก็บของไปแล้ว
ของสายอะไรอะ
<laughs> สลับเกม เป็นโคแนน
เป็นเอ็นแนน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องวนวันด้วย
เอ็นแนน
ดำอะไรนะ
เราอยากเขี้ยวใหญ่แล้ว
ดำยักษ์เขี้ยวใหญ่ดำยักษ์ดำยอยักษ์เขี้ยว
เลเวล7เนี่ย
แล้วทำไมกู stream ไม่ได้วะ
จริงก็
ต้อง stream
เพราะว่าสสารเดินผ่านมาก็เลยพูดว่า
เดี๋ยว
จัดการ ฮะ
ไม่ใช่กูจะ
ทิ้งไม่ติดจริง
หืม กูจะ stream เอาพุท
อ๋อนั่นนะ
อ๋อหมายถึงอะไรฮะ
ตีไหมในเนี้ยเหรอ
อ่ะลองดูใน YouTube เสียงสยอง Studio ดิ อ่ะลองเขียนเสียงสยองใน YouTube ดิ
ที่มึงทำ quest ผีนี่ได้ยังวะ
ผีอะไรวะเนี่ย
ที่มึงทำ quest ผีหรือยัง
ผีอะไรวะ
quest วิญญาณที่มันอยู่หมู่บ้านหินเนี่ย
จะไม่ได้แล้วเป้ แต่น่าจะทำแล้วนะ
นั่นเหรอ
อืมใช่ไหม
ก็มีนะเพื่อน
มันได้ทำยังไงวะ
เออวะ
แต่พิง ได้ลงคลิปไหมพิง
ไม่ได้ลง
พิงลงคลิปว่า1 ปีที่แล้วนะ
เหรอลงคลิปอะไรวะ
ก็เสียงสยองเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวด้วยหนึ่ง
สยองไหม
กูจะทำไงให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม อ๋อนี่ไงมาละ เนี่ยเพื่อนเข้าลิงก์นี่ได้ไหมลิงก์เนี่ย
อ่า ทำไมมันน่ากลัวอย่างไรลิงก์เนี่ย
ไม่ใช่มันเป็นที่กูไลฟ์อยู่ไงตอนเนี้ยแต่กูมันไม่มีอ๋อนี่ไงมาละให้ฮัลโหลเนี่ยเพื่อนเข้าลิงก์นี่ได้ไหม
อ่า มันน่ากลัวเลยพิง
ทำไมมันน่ากลัวอย่างไรลิงก์เนี่ย
มันบอกว่า มันไม่ให้เข้าอะ Google มันไม่ให้เข้าอะ
อะไรก็ไม่เข้าอ่ะ กันกูจะ
อ่า
เนี่ยกู stream อยู่เนี่ยมีคนเข้ามาดูสองคนเนี่ย
มันน่ากลัวเลยพิง มันบอกว่า มันไม่ให้เข้าอะ Google มันไม่ให้เข้าอะ
อะไรก็ไม่เข้า ใครมาเข้ามาดูอ่ะ
ไม่ใช่ ad เหรอ
อ๋อ ไม่ใช่แล้วให้มัน
เพราะว่าเข้า
อ๋อเหรอแล้วให้มัน stream เป็นข้างหน้ายังไงอ่ะ อ้าวแล้วอย่างงี้
อ่า ไม่เห็นมีเลยพิง
มันมืดเลยใช่ไหม
ยังหา ให้มันค้นไม่เจอเลย
อ้าว มันแปลกๆนะ
หาไม่เจอ
หืม
หืม
เดี๋ยวนะ
ว่าอัดขอ
คอย
น่าจะ
คอย
ถอยแล้วขอหาป่อยแล้วเหลือฮานี่
โอ้ โอ้
เออ
ก็เน็ตมันดีอ่ะ
แล้วใครจะหนึ่งหนึ่งไหมล่ะให้มันจบๆไปรุ่นใคร
ใครรวย
เออเอา แปลกๆไงไม่รู้อ่ะ <coughs> OBS Stream
แล้วไอ้ เออนี่ไง ไอ้หนังไข่เอ้ยซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง
หัวไข่เอ้ย
เอ้ยไม่รู้จักพลังหน้าของ เงามืด มันเหมือนจะง่วงจริงๆนะ
โหนี่ไงสกรีนซอลนี่ไง
ไม่มี
ไม่มีคืออะไรวะเพื่อน
ไม่มี
เห็นพิงส่งอะไรมาเลย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอปรับไอ้นี่ก่อน
อ๋อง่วงเนาะ
นี่เหรออ๋อนี่มาแล้วมาแล้ว โอเค ไหนดูดิ
ไหนดูดิ
อ๋อนี่ไง
อ๋อนี่ไง
อ้าวไม่มีอะไรนะลิงก์เหรอ
เมื่อลิง
จะเอาลิงก์ stream ใช่ไหมตอนเนี้ย
ขอแค่ช่องพิงก่อนก็ได้อ๋อ
ลิงก์ไอเขียนว่าเสียงสยอง Studio อ่ะ
พิมพ์เขียนแล้วนะพิง
แล้วมีไหม
ไอ้ยมีแล้วมีแล้ว
ฮะเจอยัง
ใช่ใช่เสียงออกทุกอย่างอะเสียงที่พิงพูดยังออก
ตอนนี้พูดเท่ากันไหม
ไม่พอเสียงอัดก็ออกด้วยไม่พอเฟซบุ๊ก ไม่พอเฟซบุ๊กอะไรเห็นหมด
<laughs> เห็นเกนชิงไหม
ของจริง
อันนี้เราทำอะไรอยู่ฮะ
ไม่ไหวเลยครับ
ฮะ
อืม
เออต้องทำให้มันจอเล็กเหรอถึงจะ
มันจอใหญ่เพื่อนแต่ว่ามัน
อ๋อไม่ผมไม่ค่อยเห็น
เราใหญ่แบบซึมซึม
ให้เป้ ไหนอะไรส่งลิงก์ให้เป้ดูอ่ะ
ไม่ต้องส่งแล้ว
ทำไมฮะ
มันคนติดตามเยอะจังเลย
เยอะไหม
ไม่ใช่
กี่คนเหรอ
ติดตาม ติดตามไปแล้วกัน
<laughs> เทสไงรีไอดีไงไอดีที่
ผู้ติดตามหนึ่งคน
เฮ้ยผู้ติดตามกี่คนน่ะ
เออเริ่มต้นเลยเนาะ
หนึ่งคนเหรอ
หนึ่งคนนะคืออัดในมัน
<laughs> อันนี้ test เฉยๆว่าคอมมันจะ stream ได้ไหม
เราใช่หมุนติ้วๆเลยน่าจะเน็ตอันละ
ฮะแปลกๆนะไม่รู้อ่ะ
เน็ตไม่ไหว ก็อยากแต่เน็ตไม่ไหวจริงๆนะ
เออเซ็งหมดเนาะ ถ้า stream ก็ stream
มึงไม่ โคตรสะบึมสะบึมเลย
อืม
<laughs> ออก stream
ไหว
<laughs> สะบึม
มีคนไม่มีคนดูเหรอ
ไม่มีใครดูเลย
อะไรเพื่อน แรกๆก็อย่างเงี้ยแหละ
เนาะ
อืมมันจะโคตรสะบึมสะบึม
เดี๋ยวมาไล่ดูเสียงตัวเองเนาะอันนี้ stream ดูตัวเองเฉยๆว่า ID เท่าไหร่จะได้หึ
อ๋อ อ๋อ
โอ้ยตายอีกแล้วกู
มันยูจีน
เราไม่ตามไพเอมอนได้ไหม ไปเองเลยได้ไหม
ก็ได้นะ
ไปสดๆเลยเนาะ
ไม่มองหมดจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ
เพราะว่ากูเคยทำแล้วไง
ไม่พอทำหลายรอบด้วย
คนปกติเขาจะตามพระไอมอนไง
ก็จะหมายได้เถื่อนด้วย
แปลกๆไงไม่รู้เรื่องเลย แต่เราไม่ต้อง ไม่ต้องก็เฮียแล้วเราก็ต้องตามนี่หว่า
ตามมาอยู่ในคาเฟ่
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ผมไม่ได้พูด
ไปเพื่อนเดี๋ยวกูไม่ไหวแล้วว่ะ เดี๋ยวขอปิด stream ไปตอนนี้เลยครับ คนดูทั้ง 18,090 550 ล้านท่านนะครับ
แล้วก็ไม่ไหวแล้วกันนะขอเป็น <laughs> ขอเลยเหรอ
ขอเลย
ไม่เอาเดี๋ยวไม่นอนไม่นอนจะไปนอนงั้นเดี๋ยวขอไปทำงานเดี๋ยว
ได้เลยเนาะ
เออในบอกมึงแก้ว่าทำเสร็จแล้วไง
เดี๋ยวรอชี้เปิดเซิร์ฟเป้
เห็นแล้วโอเค
โอ้